เรามารู้จักกับร้านอาหารไทยร้านต่อไป ซึ่งตั้งอยู่ที่สตีลูดเซ็นเตอร์ในเขตสตีลูสของกรุงโคเปนเฮเกนกันต่อเลยนะคะ โดยร้านอาหารแห่งนี้จะมีจุดเด่นอยู่ที่รูปแบบการให้บริการของร้าน ที่จะเน้นความสะดวกสบาย และประหยัดเวลาของลูกค้า อันเป็นที่มาของชื่อร้านว่าบางกอกเทคเอา a y นั่นเองค่ะ
ตอนแรกก็ได้ไปเรียนหนังสือภาษาเดนได้นิดหน่อย แล้วก็ได้เริ่มไปทำงานเลยนะคะทำงานที่โรงแรม แต่ต่อมาก็ได้มาช่วยทำอาหารร้านไทยเป็นแบบ take away อะค่ะ เป็นแล้วก็ต่อมาก็ได้มาช่วยทำร้านอาหารไทย แต่เป็นกุ๊กทำอาหารไทยนะคะ แล้วก็เลยมีความรู้เรื่องนี้มา แล้วก็พออยู่สักพักหนึ่งก็เลยมีความคิดว่าอยากจะเปิดร้านอาหารไทยเอง แต่จะเอาแค่เล็กๆนะคะ แล้วบังเอิญก็ย้ายมาซื้อบ้านอยู่แถวนอกเมือง ก็เลยมาเจอที่ว่างพอดี แล้วก็อยากทำก็เลยเปิดร้านอาหารเนี่ยค่ะ
นอกจากคุณสิริมาจะเป็นผู้บริหารจัดการดูแลร้านอาหารของเธอด้วยตัวเองแล้ว เธอก็ยังรับหน้าที่เป็นแม่ครัวทำอาหารเองด้วย โดยอาศัยประสบการณ์ที่เคยมีมาก่อนหน้านี้ ซึ่งหลังจากที่เราได้มีโอกาสลองลิ้มชิมรสกันแล้ว ก็ต้องยอมรับในฝีมือการทำอาหารของเธอค่ะ
Man kan tilbage på det. Ja. Ja, hej. Tre typer. Ja.
ลักษณะการให้บริการของร้านบางกอกเทคเอา a y นี้ ก็มีทั้งแบบที่ลูกค้าเข้ามานั่งทานในร้านเหมือนร้านอาหารทั่วไป กับอีกแบบหนึ่งที่ลูกค้าจะโทรเข้ามาสั่งรายการอาหารต่างๆล่วงหน้าก่อน แล้วก็จะมารับที่ร้านเองในอีกไม่กี่นาทีต่อมาค่ะ การให้บริการแบบนี้กำลังเป็นที่นิยมกันในยุโรป เพราะทั้งสะดวกสบาย ทั้งคนทำคนทาน ไม่ต้องมานั่งรอที่ร้านให้เสียเวลา ร้านอาหารในลักษณะนี้จึงไม่จำเป็นต้องมีพื้นที่กว้างขวางมากมายอะไรนัก ก็สามารถจะเปิดให้บริการแก่ลูกค้าได้แล้วค่ะ
ตอนนี้ก็บางที่นะคะคิดว่าเพราะว่าตอนนี้เปิดกันเยอะเลยค่ะอย่างเช่นในตัวเมืองโคเปนเฮเกนร้านอาหารไทยมากเลยแล้วก็เปิดติดๆกันบางที่ก็ดีบางที่ก็ ไม่ค่อยดีก็มีเพราะว่าไปติดกันเกินไปค่ะ แต่ถ้าเกิดเปิดห่างๆกันหน่อยก็จะดี <laughs> ถึงได้หนีออกมาห่างๆก็อยากจะแนะนำว่า อย่าไปแข่งกับเขามาก <laughs> อย่าไปใกล้ๆเขาห่างหน่อยแล้วก็ดูทำเลหน่อยนะคะ ค่ะแล้วก็รสชาติอาหารให้ออกไทยๆ พยายามให้ไทยมากเพราะตอนนี้ฝรั่งเขารู้จักหมดเลย ถ้าทำอะไรเพี้ยนๆออกมาไม่รสชาติไทยนี่เขาก็ไม่เอานะคะเขาก็หนี
นอกจากคุณสิริมาแล้วที่ร้านบางกอกเทคเอา a ก็ยังมีน้องฝน ซึ่งเป็นนักศึกษาไทยในกรุงโคเปนเฮเกนมาช่วยงานเป็นการหารายได้พิเศษ โดยรับหน้าที่เป็นผู้ช่วยแม่ครัว และคอยดูแลความเรียบร้อยทั่วไปภายในร้านอาหารด้วยค่ะ สำหรับสไตล์การตกแต่งของร้านบางกอกเทคเอา a ก็จะเป็นในลักษณะที่เรียบง่าย สบายๆ ดูเป็นกันเอง โดยมีของประดับตกแต่งบ้านจากเมืองไทย มาเป็นองค์ประกอบที่ช่วยทำให้ลูกค้ารู้ว่า นี่คือร้านอาหารไทยแท้ๆ